Check in ถิ่นสยาม รู้กันโดยทั่วไปว่าต้นจามจุรี คือสัญลักษณ์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จนมีคำกล่าวว่าจามจุรีสีชมพู หรือจามจุรีสีจุฬา แต่สงสัยกันไหมครับว่าทำไมต้องเป็นต้นจามจุรี ย้อนกลับไปเมื่อ 15 มกราคม พุทธศักราช 2505 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ได้พระราชทานต้นจามจุรีแก่มหาวิทยาลัยจำนวน 5 ต้น และทรงปลูกด้วยพระองค์เองบริเวณด้านหน้าหอประชุมจุฬา พร้อมทั้งมีกระแสพระราชดำรัสว่า ฝากต้นไม้ไว้ 5 ต้น ให้เป็นเครื่องเตือนใจตลอดกาล ต้นจามจุรีทั้ง 5 ต้น ได้แผ่กิ่งก้านให้ความร่มเย็นณบริเวณลานจามจุรี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจนถึงปัจจุบันครับ สนับสนุนโดยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย